เย้
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณเติ้ลขลุ่ยไทยนะครับเมื่อกี้กับเพลงที่เพิ่งจบไปบัวลอยเจ้าเพื่อนยากโอ้โหชอบมากเลย
โอ้เดี๋ยว Made in Thailand
ไม่ได้
ขอบคุณพี่แอดคาราบาวด้วยนะฮะ
<laughs> ขอบคุณพี่แอ๊ดคาราบาวด้วยนะฮะ
ที่อนุญาตให้เอาเพลงนี้มานำเสนอ
โอ้แต่ว่าเพราะมากๆเลย
พี่ชิดชน
ครับ
ชัยคำวัง
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่บอกอายุผิดเหรอ
เอาบอกผิดครับ
ไม่ใช่20 กว่า
ไม่ใช่20กว่าแล้วครับ
18 เท่านั้นเองนะฮะ
อุ้ยอายุน้อยมากๆเลย
เท่าไหร่
32แล้วครับพี่
32 แล้วเหรอ้
32 แล วอ๋อ
ทำไมคุณถึงชอบเป่าขลุ่ยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นจุดเริ่มต้นเลย
อ๋อคือชอบเสียงดนตรีไทยตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วครับโรงเร
ครับผมี
ยนประถมเปิดสอน
ครับ
แล้วพอได้ฟังก็ชอบทันทีเลยก็เลยขอเรียน
คุณเติ้ล
คือพอครูสอนปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย นี่แหละคือสิ่งที่เราแบบชอบที่สุดอย่างเงี้ยหรอ
มันใช่เลย
จริงๆแล้วคือเราเป็นดนตรีแรกที่เราเข้าถึง
ครับ
คือเหมือนกับว่าเราไม่เคยเห็นการแสดงดนตรีสดแบบอื่นเลยแต่พอเราเห็นการเล่นดนตรีจริงๆอ่ะฟังตรงๆสดๆครั้งแรกเนี่ย
ขลุ่ย
ระนาด
ระนาดเหรอครับ
ชอบระนาดก่อน
ระนาดก่อน
ชอบระนาดก่อนอ๋อ
เอาแล้วทำไมไม่ไปทางระนาดอ่ะ
อ๋อ
เริ่มเรียนระนาดก่อนครับ
โอ้แต่
อ๋อ
ใช่
สุดท้ายชอบขลุ่ยมากกว่า
สุดท้ายแล้วคนเรียนดนตรีไทยจะเล่นทุกอย่างเป็น
อ๋อคืออาจจะเริ่มที่ระนาดก็ได้อาจจะเริ่มที่ฆ้องวงก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็
ใช่ เพราะมันใช้เพลงร่วมกัน
มันก็จะไปด้วยกันหมด
ใช่
แล้วแต่ว่าใครอยากจะไปเอกทางไหน
ใช่แล้วใครอยากจะไปต่อยอดทางไหน
คุณเติ้ลชอบทางนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยมาที่ขลุ่ย
คุณต้นชอบขลุ่ย
ใช่ครับใช่
แล้วขลุ่ยเนี่ยคุณต้นเริ่มเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
11 ขวบครับ
11 ขวบ
นี่ก็เกิน20 ปีแล้วเนาะ
20 ปีแล้วโอ้โห
โอ้ ต้องบอกว่าคือคนคนนี้นะคุณผู้ชมฮะในแฟนเพจนะคนตามเกือบล้านนะใน YouTube ตามอยู่ 400,000 กว่า
โอ้โหเยอะมาก
นี่ยังไม่รวมเจ้าหนี้ที่ตามอีกนะฮะ
เจ้าหนี้เกี่ยวด้วยเหรอมีเจ้าหนี้มาตามด้วยเหรอฮะคุณเติ้ล
อ๋อไม่ อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
เจ้าหนี้ไม่มีมีแต่ยอด follower
ไม่มีพูดเล่นผมจะบอกว่าย่อคลิปเนี่ยนะฮะที่เขาลงในช่อง YouTube เขานะคุณเอ้ยดูกันเป็นล้าน
เออใช่
ผมชอบมากอันที่คุณเป่าเป็นเพลงของคุณอิวสลิก
ครับ
โอ้โห
อ๋อ
สุดยอดเพราะมาก
เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไว้
ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่ามันร่วมสมัยได้เนาะ
ครับใช่
ครับ
มีทั้งของอิวสลิกมีของน้องนน
น
น้องนนท์
ธนนท์ใช่
ถนน
ธนนท์อ๋อ
ไหมมีของ พี่พงศิษฐ์คัมภีร์
ครับ
ตอนนี้ในคลิปใน YouTube อ่ะอันไหนแบบยอดดูสูงสุด
อ๋อเป็นเพลงแก๊กครับเพลงจำยุคชิปกระเดลได้ไหม เพลงนั้น
อันนั้นดูกันเท่าไหร่
<laughs> ประมาณเกือบ3 ล้านแล้วมั้งครับ3 ล้านกว่า
3 ล้าน
เหรอ
ครับ
แก๊กของชิคเกเดล
ใช่ครับแก๊กที่เป็นที่พายเรือกันสองพี่น้อง
อ๋อขอให้มันได้ไหม ได้ไหม
ได้ไหมไม่เดี๋ยวได้ไหมนี่ถามลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ให้ ได้ไหมนี่ถามเรื่องลิขสิทธิ์นะ ได้ไหม
เอางี้ดูเงียบๆกันไม่ได้แล้วกัน
เฮ้ยผมว่าน่าจะได้อยู่น่าจะ
ได้เปล่าไม่รู้
น่าจะได้น่าจะได้
ได้อยู่น่าจะได้นะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวทีมงานวิ่งกันวุ่นเลยตอนนี้
เพราะว่าเราเล่นสักนิดนึงแล้วกันให้พอ
โอเค
เดี๋ยวเกิน7โน้ตใช่ไหม
แม่จับมือไว้เกือบไม่ทันแสดงว่าคุณไม่ได้เข้าไปดู YouTube
ผมชอบมาก พี่ก๊อฟสดมาก
คุณไม่ไปดู YouTube คุณใช่ไหมคุณรู้ไหมว่าบางคลิปใน YouTube คุณอะดูกัน7 ล้านแล้วนะ
ฮะจริงเหรอครับ
จริงๆ
เกิน7 ล้าน
คนดูคุณเยอะมาก
เออ
และ
อืม
ใช่
ที่เราแบบเชิญคุณมาเพราะเรารู้สึกภูมิใจในตัวคุณ
ครับผม
คือปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ที่ไปดูเขานะเด็กวัยรุ่นเข้าไปดูเยอะมาก
และผมเชื่อว่าไม่ได้มีเฉพาะคุณผู้ชมชาวไทยเท่านั้นมีผู้ชมชาวต่างประเทศเข้าไปชมก็เยอะมากเหมือนกันเพราะว่าดนตรีนี่มันเป็นภาษาสากล
เด็กบางคน ครับเด็กบางคนนะเข้าไปเม้นเลยบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ชอบดนตรีไทยเลย
ครับ
แล้วก็ขลุ่ยนี่รู้สึกว่าแบบมันห่างตัวมากแต่พอมาดูคุณเติ้ลปุ๊บชอบ บางคนเริ่มศึกษาคุณก็เลยทำคลิปสอนในช่องคุณด้วย
ใช่ครับ
อ๋อมีสอนด้วย
ใช่ครับมีสอนด้วย
สอนยังไง
นอกจากเป่าโชว์
สอนก็คือเนี่ยใช้เรานี้เลยก็คือเราก็เริ่มจาก basic จากคนเหมือนคนไม่รู้จักขลุ่ยเลย
ครับ
ครับ
มันเรียกว่าอะไรตรงไหนทำอะไรบ้างตรงไหนมีหน้าที่อะไรอธิบายก่อนเลย
พื้นฐาน
ครับผม
มีแบบฝึกหัดให้
อ๋อ
มีพวกโน้ตให้แบบเนี่ยอย่างเช่นเพลงนี้เพลงนี้ครับ
ซึ่ง คลิปที่คุณเติ้ลทำเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรคือหมายถึงว่าไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไป
ใช่ ใช่
กดจ่ายเงินหรือว่าอะไรเลย
ใช่ก็จะเป็นเนื้อหาโดยจะเป็น
ฟรีๆเลย
อาจจะเป็นเนื้อหาส่วนนี้สำหรับคนทั่วไปดูได้เลยครับแต่ก็
อ๋อครับ
เออ
มีระบบสมาชิกเหมือนกัน
อ๋อถ้าเป็น advance ขึ้นไป
อ๋อ
ได้
ก็คือสามารถไปจ่ายเงินเพื่อจะเรียนในขั้นที่สูงขึ้นไปกว่านี้ได้
ครับ ได้
ผมถามหน่อยโทษนะผมขออนุญาตใช้คำว่าเซียนเลยแล้วกันนะ
ครับครับ
คุณเซียนถึงขั้นว่าสมมุติว่ามีเพลงเข้ามาในหูคุณปุ๊บ คุณรู้เลยไหมคุณต้องจับช่องรูไหนของขลุ่ยคุณพอสามารถเลยป่ะเฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ใช่เรา ครับ
เฮ้ย
สุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยผมขนลุกเลยนะนี่แสดงว่าเซียนจริงแล้วคนรู้เลยว่าเสียงเนี้ยมันต้องจับช่องไหนของขลุ่ยอ่ะ
ผมขอ
คือคุณชินกับหนึ่งเราเลยถูกไหม
สั กท่อนได้ไหม
ครับครับคือได้ได้
จริงเหรอ
ได้ครับได้
เพลงมันต้องยกตัวอย่างเพลงมาสิเขาจะได้เป่าได้เลย
อันนี้
เพลงผมแล้วกันไม่โดนลิขสิทธิ์อ่ะ ผิดที่เราเจอกันช้าไป
เดี๋ยวทีมงานเปิดให้ เฮ้ย
ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ
คุณจะเอาทั้งเพลงเลยเหรอฮะ
ไม่ผมจะพิสูจน์เห็นป่ะ เฮ้ยดูดินี่สดๆนะไม่ได้เตรียมกันนะ
แต่นี่สดนะนี่สดนี่สดจริงๆ
แต่พอดีได้เพราะลิขสิทธิ์ผมเองก็เลย
อ้าว
ให้เป่าตรงนี้เฮ้ย
มี
พี่ก๊อฟก็เลยยอม
อีกเพลง
มีเพลงเหรอ
อืม
ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ โอเคได้
พี่ก๊อฟจะดูกังวลเรื่องลิขสิทธิ์เป็นพิเศษนะวันนี้
เข้าใจครับ
เอานะ save ไว้ก่อนผมเป็นห่วงรายการอ่ะกลัวรายการอยู่ไม่นาน
เข้าใจ safe
เดี๋ยวจ่ายค่าลิขสิทธิ์ทีนึงนะโอ้โหหัวโตเลยนะ
แต่ว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณเติ้ลน่ะใช้เวลาในการแกะเพลงหนึ่งเพลงถ้าสมมุติว่าจะทำ cover
ครับ
ใช้เวลาไม่นานเลย
ครับใช่ครับการแกะจะไม่
ฟังรอบเดียวเลยไหมฮะหรือว่าจริงๆจะมี
มันเป็นอย่างนี้เวลาผมเล่นผมจะต้องทำดนตรี backing track เองด้วยนะ
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น เราฟัง skim
ครับ
หนึ่งรอบพอละ
อ่ะ
เพราะเวลาที่เหลือเราจะไปใช้กับการทำดนตรีอยู่แล้วเราก็เหมือนจะได้ทวนไปตลอดเวลา
คือคุณจำโครงไว้แค่นั้นพอ
ครับ
ใช่
ที่เหลือเดี๋ยวเราดีไซน์เอาก็ได้
แล้วเราจะได้ฟังซ้ำอยู่เยอะมากเวลาเราทำดนตรีไงครับ
ครับครับ
ช่วงนี้เราลงชิ้นนี้ก็ได้ฟังอีกรอบลงชิ้นนี้ก็ได้ฟังอีกรอบ
อ๋อ
กว่าจะทำดนตรีเสร็จฟังไปแล้ว10 กว่ารอบพอดี
อ๋อ
คือจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เวลาคุณชมคลิปของเขาในช่อง YouTube ของเขาเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองเสียงกีตาร์อะไรพวกนี้เขาอัดเองหมดเลยนะเขาอัดเองหมดเลยอัดทีละชิ้นแล้วค่อยมาลงขลุ่ย
ครับครับ
ใช่ครับ
สุดท้าย
คือแสดงว่า channel ของคุณเติ้ลเนี่ยคือทั้งหมดทำคนเดียว
คนเดียวครับ
ดนตรีที่เห็นทั้งหมด เพลงประกอบทั้งหมดอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัดเสียงทั้งหมดทำทั้งหมดคนเดียว
ทำเองอะไรเองใช่ครับ
ว้าว
เก่งมากเก่งมากผมถามว่า
สุดยอดจริงๆ
ตอนที่คุณเริ่มตอนแรกนะอย่างที่คุณบอกมันเป็นแบบว่าความชอบส่วนตัวนะก็คือชอบอะก็ทำมาเรื่อยๆลงคลิปไปนะแต่ปรากฏว่าไปมาคนชอบคุณเยอะมากคนตามคุณเยอะมากคนมาชื่นชมคุณเยอะมากณ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้จากที่แบบว่าอยากเล่นเฉยๆ
ครับ
ครับ
กลายเป็นคนชอบขนาดนี้คุณรู้สึกยังไงอะ
ผมขั้นแรกเลยผมก็รู้สึกขอบคุณสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทิ้งไว้ให้
ครับ
ครับเพราะว่าเป็นเหมือนกับดนตรีประจำชาติแล้วก็ เหมือนกับเขาทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้เราคือเหมือนกับว่าแม้แต่ตัวพี่ก๊อฟเองพี่ก๊อฟผมเข้าใจว่าพี่เป่าไม่เป็น แต่พี่ก็เป็นเจ้าของมันนะ
เหรอ
พี่เองก็เป็นเจ้าของมันนะทุกคนในที่นี้เป็นเจ้าของหมดเลยดนตรีไทยเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นขอแค่เอื้อมมือเข้ามาหยิบมาจับมาสัมผัสคุณเป็นส่วนหนึ่งของ
ดนตรีไทยได้
เฮ้ยผมชอบประโยคนี้ทุกคนในประเทศไทยเป็นเจ้าของดนตรีไทย
ถูกครับ
อยู่ที่ว่าคุณจะหยิบจับมาเมื่อไหร่ต่างหาก
ใช่
เพราะว่าเขาวางรากฐานเอาไว้ให้เราแล้ว
เนี่ยมันเป็นของพี่ด้วย
แต่วันนี้พี่คุณเติ้ลเนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่าแล้วก็ขลุ่ย เท่านั้น
มีมาเยอะเลย
แต่ยังมีขลุ่ยมาแจกคุณผู้ชม
เดี๋ยวไม่ได้แจกเอามาโชว์
โชว์เหรอ
โอ้
โชว์
เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้คือที่มีทั้งหมดหรือว่าบางส่วนเท่านั้น
บางส่วน
เพราะผมคิดว่าคุณเติ้ลน่าจะต้องมีเยอะกว่านี้
ใช่บางส่วนที่ใช้ประจำเหล่านี้เอามาเพื่อให้เป็นเหมือนกับตัวอย่างของข่าวคราวในวงการขลุ่ยบางท่านก็จะรู้จักแค่ขลุ่ยแบบนี้
ใช่ใช่
รู้ไหมสมัยนี้มันมีขลุ่ยที่เสียงต่ำลงเยอะเลยเพราะว่า
เสียงต่ำลง
เสียงต่ำลงเพราะว่าอะไรเพราะว่านักดนตรีช่างผู้ฟังตอนนี้ถึงกันแล้วสามารถสื่อสารกันได้แล้วว่าขลุ่ยเนี่ยสามารถบรรเลงเป็นหมู่ได้ไหมสามารถเอามาเล่นเป็น quartet ได้ไหมเหมือนดนตรี
quartet สี่ชิ้น
เหมือนแบบมีประสานกันมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ต้องการเครื่องดนตรีที่มี range ที่แตกต่างกัน
ครับ
ตัวนี้ต่ำลง ตัวนี้เสียงกลางตัวนี้เสียงสูงสูงปิ๊ดปิ๊ดแล้วก็เอามาเล่นรวมกันให้กลายเป็น quartet แบบฝรั่ง
ครับ
อยากดูคุณมีคลิปนี้อยู่ในช่องไหม
มีครับมี
เดี๋ยวผมพอดีผมดูยังไม่หมดเดี๋ยวไป search ดู
แต่ละชิ้นน่ะผมเห็นว่ามันจะมีลักษณะหรือว่ารายละเอียดที่แบบแตกต่างกันออกไปเรื่องวัสดุด้วยแล้วก็การตกแต่งด้วย
ใช่แล้วก็เห็นไหมอย่างตอนนี้ความเป็นไปได้ของขลุ่ยเนี่ยมันเกินจินตนาการเลย
ครับ
คือมีทั้งพลาสติกสีสันนี่ไม่ได้มีแค่นี้คือมีเป็นรุ้งเลยฮะ
เสียงแตกต่างกันไหมฮะ
ได้เสียงอันนี้เป็นต่างกันที่ระดับเสียงต่างกันที่คีย์แต่ว่าความเป็นขลุ่ยก็ยังเป็นขลุ่ย
ครับ
มีทั้งพลาสติกมีทั้งไม้มีทั้ง2ท่อน
อันนี้คือถอดประกอบได้
ถอดประกอบได้
เสียงไม่เพี้ยน
ไม่เพี้ยนลดเนี่ยพอถอดออกมาก็สั้นลงแพ็กเกจง่ายขึ้น
อันนี้คือในจังหวะที่ลูกเนี่ยมันจะต้องแบบว่า
ใช่ครับ
เสริมความยาวของ
ไม่ใช่
โอ้ยพอเถอะพอเถอะพอเถอะเวลาก็เหลือน้อย
แต่ผมอยากฟังอันนี้ผมว่า
เวลาไม่พอจริงผม
ขอสักปิ๊ดสองปิ๊ดไม่ได้เหรอ
ได้ไหมนิดนึงได้ไหม
ได้นิดนึงเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างสวย
สวยใช่ไหมครับ
โชว์หน่อยเสียงเป็นยังไง เสียงใสขึ้น
ตัวนี้ จุดกำเนิดเสียงหันมาด้านหน้า สำหรับคนที่ ใช้กับไมโครโฟนลักษณะไมโครโฟนตัวเดียวกับที่เราพูด
ครับ
เราก็อาจจะใช้ตัวนี้ถนัดกว่า
อ๋อก็จึง
โปรเจกต์ขออีกอันนะอีกนิดนึงนะขอนิดนึงขอเสียงต่ำหน่อย
ครับผมครับ
โอ้ละมุน
เฮ้ย
เห็นไหม
ละมุนเลยอ่ะโอ้โหแหม
คือ ไม่รู้ว่าคือคุณผู้ชมที่ชมอ่ะฟังจากใน โทรทัศน์อ่ะเสียงมันจะต่างหรือเปล่าแต่ว่า
ครับ
ตอนที่เราอยู่ในสตูดิโอเนี่ยเสียงต่างหมดเลยอ่ะ
โอ้เวลามีน้อยมากเลยคุณเติ้ลนะ
ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
ฝากถึง
ช่องทางการติดตามชม
น้องๆ ฝากถึงน้องๆก่อนอยากให้น้องๆเขาหันมามองดนตรีไทยยังไงบ้างฮะ
ครับ อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้เรามีพลัง
ครับ
เรามีพลังอยู่ในตัวเราเข้าหามันเราค้นหามันมันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้มันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างนู่นสร้างนี่ให้เราในอนาคตก็ได้ครับ
ครับผม
อยากให้มาสนใจกันนะ
นะฮะติดตามคุณเติ้ลขลุ่ยไทย
ติดตามคุณเติ้ลได้ที่ไหนฮะ
ครับตามช่องทางนี้เลยนะครับ YouTube นะครับเติ้ลขลุ่ยไทย search เป็นภาษาไทยได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook ก็เป็นเติ้ล.ขลุ่ยไทยแบบนี้นะครับ IG ก็เป็นเติ้ล.ขลุ่ยไทยเหมือนกันครับ
ไป Google เอาก็ได้เติ้ลขลุ่ยไทยเดี๋ยวขึ้นหมดเลยแหละทุกช่องทางนะฮะ
Google ได้ ครับผม
ผมจะบอกนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะของคนไทยนะขอให้คุณอนุรักษ์ดนตรีไทยไว้ยืนยาวนานและ
วันนี้ ครับผม
สาธุขอบคุณครับ
ส่งต่อไปเรื่อยๆนะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
คุณเติ้ลขลุ่ยไทยมากนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ